เอ้า เครื่องอันโทรศัพท์อัดเองอยู่แล้วอะ อัดเองก็ปล่อยเลยเนาะค่ะเนาะ อันนั้นกับบรรยากาศข้างนอกค่ะ ตอนนี้ฝนตกรินเด้อจ้ะเด้อ สงสัยเอ้ยไปทำมันเซ็ตเลนมันมันเลยขึ้นของมันเอง เอาแบบนี้เลยนะจ๊ะเด้อ ง่ายๆกันเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็สาวน้อยมาอยู่นำเด้อค่ะ บ่ปากบ่ติงเติมื้อนี้ ยินนั่นเกมมันอยู่ มา มากินกาแฟกับเอ้ย Tutaphafan นะจะได้มา กาแฟหอมๆเนาะค่ะเนาะ กับมื้อใหม่วันใหม่เด้อจ้ะเด้อ ดอกไม้หน้าบ้านก็กำลังบานค่ะ ดอกมันต้นใหญ่เด้อค่ะ สีขาว ฝนตกเสือก็ดีคือกันเนาะค่ะเนาะ มันจังล้างน้ำอันเชื่อมบ่ มันอื่นว่าไปเลยอันน้ำดอกไม้นะคะ มันอยากเหนียวๆอยู่ บางต้นก็กำลังขึ้นต้นน้อยเต็มหนึ่งค่ะหน้าบ้าน หน้าบ้านหลังบ้านเนาะค่ะเนาะ หลังบ้านก็เขียวเด้อค่ะทางเฮือนเอ้ยเนี่ย เมืองนี่มันประเทศนี้ก็ไม้หลายค่ะเพิ่นปลูกก็ไม้ ก็ไม้หลายอันอากาศดี ถ้าเพิ่นตัดต้นไม้นี่มันก็ปลูกแทนขึ้นเลยเด้อค่ะ ก็ดีคือกันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้สังคมมันสภาพภูมิอากาศอันมันเปลี่ยนไปของโลกแม่นบ่ มันโลกร้อนขึ้นเราก็ต้องดูแลช่วยกันเนาะ การใช้ของอันพวกพลาสติกอันแต่ก็ได้แยกค่ะเดี๋ยวนี้บ่แม่นไปทิ่มซี้ซั้วบ่ได้ค่ะ โดนปรับ อ่ะกาแฟก็นำหมดถ้วยแล้ว หมดไปแล้วค่ะอีกถ้วยหนึ่งของมื้อใหม่วันใหม่เนาะค่ะเนาะ เออ Tutaphafan ก็คือเพื่อนๆมีความสุข อันดับแรกก็สุขภาพแข็งแรงค่ะทุกคนเลยนะคะเด้อ แล้วก็ขอบคุณหลายๆที่มานั่งจิบกาแฟน้ำเอยเนาะค่ะเนาะ ก็มีแต่ความสุขค่ะแล้วก็พ้อกันนั้น คลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ